คึกคัก AIHEF 2025 เปิดเวทีเชื่อมโยงธุรกิจระดับโลก ขับเคลื่อนมาตรฐานกัญชงกัญชากระท่อมไทยสู่สากล สมาคมการค้าอุตสาหกรรมกัญชงไทย หรือ TIHTA ร่วมกับบริษัท NCC Exhibition Organizer จำกัด เดินหน้าขับเคลื่อนอุตสาหกรรมกัญชงกัญชากระท่อมสู่เวทีโลก ผ่านการจัดงาน Asia International Hemp Expo and Forum หรือ AIHEF 2025 เวทีนานาชาติรวมนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ และโอกาสทางธุรกิจครบวงจร ยกระดับศักยภาพพืชเศรษฐกิจใหม่ของไทย ให้เป็นศูนย์กลางการผลิตและส่งออกระดับโลก ทั้งในมิติสุขภาพสิ่งแวดล้อม และนวัตกรรมยั่งยืนระหว่างวันที่ 5-7 พฤศจิกายน 2568 ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์คาดมูลค่าเงินสะพัดกว่า 1,000 ล้านบาทค่ะ
ภาคอุตสาหกรรมสู่ความมั่นคงเศรษฐกิจ แนวคิดการสนับสนุนภาครัฐของภาครัฐครับ
ครับก็อย่างที่ได้พูดถึงนะกัญชงนะก็มีคุณสมบัติที่ดีนะครับในหลาย ๆ ด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของช่อดอกนะครับเมล็ดนะครับในเรื่องของแกนนะครับเปลือกกัญชงนะครับ ซึ่งก็สามารถไปต่อยอดนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มมูลค่านะครับเป็นพืชเศรษฐกิจได้นะครับ ทางกระทรวงอุตสาหกรรมก็ให้ความสำคัญกับตรงนี้นะครับ รวมถึงพระราชเสาวนีย์นะครับของ พระบาทสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับ พระพันปีหลวงนะครับ ที่ได้มีพระเสาวนีย์ว่ากัญชงเนี่ยให้ตัดข้อ มีข้อดีหลายอย่างนะครับ ให้ตัดข้อเสียออกไปนะครับ พิจารณาแต่ข้อดีนะครับ แล้วก็นำมาต่อยอดนะครับในเชิงอุตสาหกรรมนะครับ ซึ่งกระทรวงก็ได้มีการจัดทำแผนนะครับ ปฏิบัติการนะครับในการที่จะ ต่อยอดนะครับในเรื่องของกัญชงนะครับสู่เชิงพาณิชย์นะครับ ซึ่งก็เริ่มมาตั้งแต่ปี 66 นะครับถึง 70 นะครับ โดยมีการตั้งเป้านะครับให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางนะครับ อุตสาหกรรมกัญชงนะครับของอาเซียน นะครับ ซึ่งแนวทางการดำเนินงานหลักๆนะครับของกระทรวงนะครับ ตอนนี้ก็มีในเรื่องของการสร้างมาตรฐานนะครับของผลิตภัณฑ์กัญชง นะครับ ซึ่งโดยสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมนะครับ ปัจจุบันได้มีการออกแล้ว 8 มาตรฐานนะครับ ในเรื่องของมาตรฐานน้ำมันสกัดต่างๆนะครับ มาตรฐาน CBD นะครับ รวมถึงวัตถุดิบนะครับที่ได้จากแกนนะครับที่ได้จากเปลือกเส้นใยต่างๆ ที่เกี่ยวข้องนะครับกับผลิตภัณฑ์กัญชงนะครับ อันที่2นะครับเราก็มีการที่จะสนับสนุนในเรื่องของงานวิจัยนะครับ เพื่อที่จะต่อยอดนะครับไปอุตสาหกรรมต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมอาหารนะครับกัญชงก็เป็นพืชที่มีโปรตีนสูงนะครับ มีโอเมก้า 3 ที่สูงนะครับ อันนี้ก็ต่อยอดไปในลักษณะของ superfood นะครับ functional food ต่างๆนะครับ ต่อยอดไปที่อุตสาหกรรมสิ่งทอนะครับ ในการนำคุณสมบัตินะครับของใยกัญชงนะครับ ที่มีความแข็งแรงนะครับ มีความยืดหยุ่น นะครับ มีความยาวของเส้นใยนะครับ มาทำเป็น functional textile ต่างๆนะครับ อย่างเช่นในเรื่องของเสื้อเกราะกันกระสุน นะครับ หมวกของนักผจญเพลิงนะครับรวมถึงชุดทหารต่างๆนะครับอันนี้เราก็มาพัฒนาในเรื่องสิ่งทอ นะครับอุตสาหกรรม construction ด้วยนะครับก็เป็นวัตถุดิบต่างๆนะครับที่นำมาใช้ในเรื่องของอุปกรณ์ก่อสร้าง นะครับรวมถึงในเรื่องของ composite นะครับซึ่งก็มีการพัฒนานะครับอย่างงานเนี่ยก็มีการเอาใยกัญชงเนี่ยมาทำเป็น composite นะครับเป็นตัวถังนะครับเป็นส่วนหัวของรถยนต์ได้นะครับอันนี้ก็มีหลายๆอย่างนะครับที่จะเกิดประโยชน์กับตรงนี้นะครับอันนี้ทางกระทรวงอุตสาหกรรมก็พยายามเน้นนะครับในเรื่องของการต่อยอดสู่เชิงพาณิชย์ในเรื่องของการเพิ่มมูลค่าในการใช้นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับที่กระทรวงให้ความสำคัญก็คือในเรื่องของการเชื่อมโยง supply chain ต่างๆนะครับรวมถึงการพัฒนา ecosystem ด้วย นะครับการพัฒนาในเรื่องของเครื่องจักรที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าเป็นเครื่องตัดนะครับเครื่องริดใบนะครับเครื่องกระเทาะเมล็ดนะครับเครื่องบดต่างๆที่จะสามารถเอา ต้นกัญชงเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด นะครับรวมถึงกฎระเบียบต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องเรามีการทำงานร่วมกับทางกรมการแพทย์แผนไทยนะครับในการต่อยอดไปสู่ในเชิงของ การรักษาโรคด้วยเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็เป็นบทบาทที่เราส่งเสริมนะครับเพื่อที่จะผลักดันนะครับกัญชงให้เป็นพืชเศรษฐกิจนะครับแล้วก็เป็นศูนย์กลางนะครับของอาเซียนตามที่เราได้ตั้งเป้าไว้นะครับ ก็อันนี้ก็ขอเรียนเชิญนะครับท่านที่สนใจนะครับในอุตสาหกรรมกัญชงนะครับอย่างที่พูดถึงกัญชงก็เป็นพืชที่มหัศจรรย์นะครับเป็น product ได้หลายๆแบบนะครับถ้าใครสนใจนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแพทย์นะครับเรื่องของเครื่องนุ่งห่มเรื่องของอุตสาหกรรมก่อสร้างนะครับเรื่องของ composite ต่างๆนะครับก็มาเยี่ยมชมในงานในครั้งนี้นะครับระหว่างวันที่ 5-7 นะครับพฤศจิกายนนะครับที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับ